สวัสดีครับอู่วอร์ วันนี้คืนวันที่ 13 แล้วนะครับ เพราะว่าเที่ยงคืน เลยเที่ยงคืนวันที่ 12 ก็เป็น 13 สงกรานต์ตี 2นะครับภาษาไทยก็เรียกว่าตีสอง ภาษากลาง เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ ก็คือไม่ชินกับเรื่องเวลาเท่าไหร่ ครับช่างตัดต่อเพลาอยู่ ตัดต่อเพลาอยู่ งานของเราเข้ากลึงครับแน่นอน ลูกค้าดูได้เลยว่านิ่งครับคือนิ่งงานนิ่งเราเอา 100% ไม่ได้เอา 80 90 100เลยครับ100ทุกอย่าง 100% ตัดต่อเพลาด้วยแท่นกลึงไม่ได้เชื่อมกันง่ายๆส่วนระบบเบรกอะไรปรับตั้งได้หมดท่อไอเสียนี่คือเดินเหล็กใหม่เลยนะครับ เดินเหล็กใหม่ เดินเหล็กใหม่สังเกตได้ครับการเข้าแบบเหล็กการบานหัวเหล็ก เราไม่ได้ตัดชนง่ายๆนะเราจะบานหัวหุบ ข้างหนึ่งบานข้างหนึ่ง ให้เข้ากับท่อไอเสีย2 นิ้วนิ้วครึ่ง นะครับ ส่วนข้างหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับคันนี้ ก็ช่างใช้เครื่องยนต์ใหม่ พวกเฟรมทุกชิ้นเป็นเฟรมใหม่หมด ครับคันนี้ก็คือใหม่ทั้งคันเหมือนกัน ทุกอย่างใหม่หมดนอกจากโครงอย่างเดียว พวก กรองอากาศพวกทุกอย่างครับใหม่หมด ใหม่ทุกชิ้น เหลือแต่โครงอย่างเดียวเป็นกองเก่า นะครับ นะส่วนเฟรมเนี่ย เราสั่งใหม่มา เป็นใหม่เลยครับเป็นใหม่แกะกล่องเลย ฝากระเป๋าเวฟ125นะเป็นของใหม่ทุกชิ้น นะครับ ส่วนช่างไฟก็ กำลังวายสายไฟอยู่ ครับนี่วายสายไฟอยู่ คือเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เสร็จแล้วครับ125 ซีซีช่างกำลังทำสายไฟอยู่ นะครับ เอากันทั้งคืนทั้งวันเลย เป็นอย่างนี้มาตลอดช่างไม่เคยได้พักดีเลยครับ พร้อมกระทะพร้อมเพราะว่าเราต้องเร่งคืนนี้เพราะว่าพรุ่งนี้สงกรานต์ปิดอาจจะมีอะไรขาดเหลือวิ่งหาได้ นะครับส่วนลูกค้าคนไหน ท่านใดก็ เข้าใจนะครับช่างงานดัดแปลง มันต้องแปลงให้ลง กับเครื่องนั้นๆแต่เอาไปใช้แล้วยาวครับ เอาไปใช้แล้วยาว เอาไปใช้แล้วยาว เดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จวันที่15เช้าคงได้ลองรีวิวให้ดูนะครับ ครับ นะครับต่อเพลาอยู่ คืนนี้น่าจะสว่าง ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามอู่วออยู่นะครับ สนใจก็เข้าไปใน Google ก็ได้นะครับ หรือ YouTube ก็ได้ พิมพ์เข้าอู่วอเรามีสองสาขา สาขาตรังอยู่ที่อำเภอเมืองตรังนะครับ ช้างว่าภูเก็ตอยู่ที่อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต สนใจก็สองสาขานี้ก็ Google นะครับ คือถาม Google ดู Google จะบอกได้ว่าอยู่ตรงไหน ส่วนราคาโทรมาคุยครับ โทรมาคุย จะเอากว้างเอายาวเอาสูงเอาต่ำมาคุยกัน เราทำตามใบสั่งอยู่แล้ว แต่เวลาก็4 เดือนนะครับ ต่อหนึ่งคัน4 เดือน เพราะว่าคือคิวมันจะรันไปเรื่อยๆของมัน4 เดือนครับต่อหนึ่งคัน อย่างต่ำ4 เดือน บอกไว้ก่อนนะครับ บอกไว้ก่อน เพราะว่าเอาเร็วไม่ได้นะครับ ต้อง4 เดือนนะครับ สนใจก็โทรมาครับ เบอร์จะขึ้นอยู่หน้าจะขึ้นอยู่ที่หัวข้ออยู่แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามอู่วออยู่ครับ สวัสดีครับ